สวัสดีครับน๊อตบ้านนาครับผมวันนี้มาขุดเจาะ น้ำบาดาลนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ก็เจาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้ำถือว่า อลังการมากนะครับผมน้ำแรงนะครับประมาณ20คิวขึ้นแน่นอนนะครับผมสำหรับ บ่อบาดาลบ่อนี้นะครับแล้วก็ลูกค้าเคยเจาะมาแล้วนะครับ1รู180 เมตรไม่พบน้ำนะครับวันนี้เรามาเป็นรูที่2นะครับที่ลูกค้าได้เรียกใช้บริการนะครับมาพบน้ำ อยู่ที่30 เมตรนะครับผมนี่ครับกองดินที่เราเจาะ ลงไปนะครับมีอยู่10กองนะครับผมก้านหนึ่งมี3เมตรนะครับ พบน้ำนะครับ30 เมตร ถือว่าโอเคเลยนะครับผม มหาศาลน้ำนะครับ ตอนนี้ได้ทำการเป่าให้ น้ำใสนะครับแล้วก็จะลงท่อ4นิ้วนะครับเนื่องจาก ดันต่อไปไม่ได้นะครับมวลน้ำแรงเกินไปนะครับผมเวลาน้ำที่พุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แรงมากนะครับมันจะทำให้หัวเจาะ เจาะไม่ลงนะครับตอนนี้ก็ พิสูจน์น้ำนะครับเป่าน้ำประมาณ1ชั่วโมงนะครับน้ำ ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมไม่ขาดแล้วก็ งานของเรานะครับรับประกัน2ปีนะครับผมน้ำขาดน้ำหมดบ่อทรุดบ่อถล่มเรายินดีไปเจาะให้ใหม่นะครับผมเจาะไม่เจอน้ำเราไม่ได้คิดเงินนะครับ นี่ครับ ถือว่าสุดยอดนะครับผม ทางลูกค้า นี่ครับเดี๋ยวมาถามกันนะครับผมว่า รูแรกเจาะไปที่กี่เมตรกัน <laughs> สวัสดีครับผม
ฮะ สวัสดีครับ
เป็นไงครับพี่วันนี้เห็นน้ำแล้ว
ดีใจครับ
น้ำแรงไหมครับ
แบบว่ายิ้มไม่หุบเลยอะว่างั้นนะ
ใช้ได้ใช้ได้ ยิ้มออกแล้วแหละคราวนี้
ครับน้ำแรงมากนะครับผมบ่อที่แล้วพี่เจาะไปกี่เมตร
180ครับ
เจอน้ำไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอ วันนี้นะครับเจาะไปที่30 เมตรเจอน้ำเลยนะครับพบตามตาแรกอยู่ที่28 เมตร
ครับ
นะครับ
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด
27 28 เมตร
เจอแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมเจอน้ำตอนนี้เราดัน ลงไปจนสุดแล้วนะครับผม30 เมตรเพราะว่ามันเจอน้ำแล้วมันดันต่อไม่ได้นะครับมวลน้ำเยอะมาก นี่ครับไหลอย่างต่อเนื่องเลย ดูด ใช้งานนะครับ3นิ้วได้สบายนะครับผมแต่ว่าเราจะลงเป็น submerse 2นิ้ว นะครับ2นิ้วลงได้นะครับผมสำหรับ ตัวนี้นะครับเป็นสวนทุเรียน ที่อยู่ตำบลอะไร
ประสงค์ครับ
อำเภอครับผม
ท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีเนาะ
ธานีครับ นี่
ครับผมนี่
ตามคลิปวิดีโอไปด้วยโอเค
ครับผม
รู้แล้ว
แน่กันแล้ว
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่เคยเจาะมาแล้วนะครับผมอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับบางทีบางครั้ง เราอาจจะดวงไม่ดีในวันนั้นนะครับผมวันนี้
บางครั้งเราอาจจะยังไม่เจอเนื้อคู่
เรามาพิสูจน์ให้แล้วนะครับว่า น้ำบาดาลนะครับไม่ได้หายากอย่างที่คิดนะครับผมบางครั้งก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ก็จะสู้ให้สุดนะครับผม วันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ผมที่ อยากขุดเจาะน้ำบาดาลหรือว่าติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับ ผมทีมงานน๊อตบ้านนารับเจาะน้ำบาดาลทั่วประเทศไทยนะครับ รับประกันผลงานการันตีนะครับ ผมไม่เห็นน้ำออกไม่เสียเงินนะครับ ผมรับทำทั่วประเทศไทย สำหรับเบอร์โทรติดต่อ 0802794699 นะครับร้านของเรายินดีบริการนะครับ ผมสำหรับ คลิปนี้วันนี้นะครับ พาทุกท่านมารับชมนะครับ ตัวน้ำบาดาลนะครับ ผมแรงๆวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ